นี่ค่ะ ห่อหมกหน่อไม้ เดี๋ยวกำไรจะลองห่อดูนะคะ อันนี้เป็นฝีมือของคุณแม่ อุ้ย <laughs> ล้มไปหนึ่งห่อค่ะ ใช้ใบตองที่บ้านของเราเองนะคะ ไม่เคยห่อหรอกค่ะ มีคุณแม่คอยทำให้ทานตลอดนะคะ เดี๋ยวต้องลองห่อดูว่าจะห่อได้ไหม ตอนนี้ก็ห่อไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตักหมกหน่อไม้ อุ๊ยอุ๊ยหล่นแล้วหล่นแล้ว <laughs> ตักหมกหน่อไม้ใส่ลงไปนะ เจ้าแต้มก็แอบมองอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ใส่ใบมังลักนะคะ ใส่ใบมังลัก นี่ฝีมือคุณแม่ในการห่อนะคะ เดี๋ยวมารอชมน้องกำไลห่อบ้าง
สลัดเออ
ก่อนอื่นเลยก็ฉีกใบตองแล้วนะคะอาตะกี้เห็นมีดอยู่ไปไหนแล้วคะ คุณแม่บอกว่าเจียนหน่อยนะมันยาว อุ้ย <laughs> แมงมุมเอาไปไหนละ นี่นี่แมงมุมแมงมุมแมงมุมออกไป ออกไป คุณแม่บอกเจียนหน่อยจ้ามันยาวยาวไปนะคะกำไรไม่เคยทำค่ะทำไม่เป็นหรอก คุณแม่คอยทำให้ทานตลอดนะ เป็นลูกที่ดีมาก <laughs> เจียนใบตองก็เจียนไม่เป็นเลยอ่ะ เงี้ยเหรอคะ เนี่ยเหรอ มันไม่สวยเอาซะเลยนะคะ
อ่ะไม่สวยก็ไม่เป็นไรห่อแล้วก็แล้วกัน
อ่ะแม่บอกไม่สวยไม่เป็นไรห่อแล้วก็แล้วกันไม่ว่า หนูตัดแบบนี้ดีกว่า <laughs> หนูนี่มักง่ายมากเลยนะคะ
ไม่ได้ทำไปประกวดที่ไหน
อ่ะแม่บอกไม่ได้ทำไปประกวดที่ไหนลูกห่อไปเถอะเนาะ เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็เป็นเอง
แม่แม่ อันเนี้ยหงายหรือว่าคว่ำอย่างนี้
เออ
อ๋อแม่บอกเออ
ปล่อยความ
<laughs> เออ คว่ำ
อุ๊ยมันช้า
ต้องต้องจับจีบก่อนนะคะ แม่แย่งไปอีก <laughs> ช้าเหลือเกินนะ
มันไม่ทันเวลา
คน คนจะทำห่อหมกนี่ช้าเหลือเกินนะมันแย่งกันอยู่นั่นแหละเอา
นี่ต้องรีบไปขายอยู่
แย่งนี่ค่ะนี่
เดี๋ยวไม่ทันเวลา
<laughs> นี่ค่ะ จะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้ว แย่งกันไปก็แย่งกันมานะคะ ใส่เข้าไปพอสมควรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ห่อนี้ใส่ใบมังลักเยอะหน่อยชอบ พอรู้ว่าห่อนี้ขายไม่ได้เราจะต้องกินเองนะคะ จะต้องกินเองค่ะ เอาไปค่ะ เอาเอาแขนมาบังโทรศัพท์เราอีก
ใบแมงลักหมด
เอา <laughs> เอ๊ะ ยังไงเนี่ยแถมตักหกใส่กระโปรงตัวเองอีก
คนก็จะรีบ
เอามืออาชีพก็เป็นแบบนี้นะ อุ้ย ใส่เยอะขนาดนี้จะห่อได้เหรอ
ได้
ได้ไหมอ่ะแม่บอกว่าห่อได้
ใบตองเราใหญ่
ตะกี้นั่ง ตะกี้นั่งมองแม่อยู่ว่าห่อยังไง
ใบตองมันใหญ่มันได้อยู่
<laughs> ตายละ ตายละ พอถึงเวลาทำจริงๆ อ้าวแล้วมันทำยังไงล่ะคะ อ่ะ เนี่ย อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม สมมุติว่าใช่นะ
เออหัวหนึ่ง
อ่ะฮะ
ถ้าพับสองหัวไม่เป็นก็พับหัวเดียวแล้วก็พับ
อ๋อหนูก็จะทำสองหัวเหมือนแม่นั่นแหละหนูแอบดูแม่ทำอยู่นะคะ
เออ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 ลองทำ
อ่ะ ได้แล้วหัวหนึ่งอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ได้แล้วหัวหนึ่ง สวยไม่สวยไม่รู้ล่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ ห่อนี้เราต้องกินเองแล้วนะคะ เอาแล้วนะ จะหักแล้วนะ จึง ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่ามันไม่มีแหลมๆอะค่ะ
อ๋อมันเป็นหัวเดียวอันนี้มันจะทำให้กลมกลาง
<laughs> โอ๊ยตายละ อับอายมากนะคะ เอาใหม่ แม่บอกให้มันตรงกลางๆนะคะ จิกเข้าไปค่ะ อ่ะ ลุ้นครั้งที่สอง ปึ๊บ โหแม่ แหลมมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs>
ๆก็มันไม่ตรงเลยก็ต้องทำให้มันตรงกลาง
เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะต้องกินเองนะคะ ห่อเนี้ย อ่ะไม่เป็นไร อีกห่อหนึ่ง อุ้ยติดใจติดใจ เริ่มติดใจนะ เนี่ย คนไม่เคยทำก็เป็นอย่างนี้นะ ลองดูค่ะ ลองดู ให้แม่ทำให้กินอะดีแล้ว เพราะว่าทำเองไม่ได้เรื่องเลยนะ แถมทำช้าอีกต่างหาก ทำหกเรี่ยราดอีกต่างหากนะ <laughs> ขอ ขอใบหน่อย อีกใบหนึ่ง เจียนก็ไม่สวยนะ แม่บอกไม่เป็นไร ไม่ได้ไปอวดใคร อุ้ย มาลุ้น มาลุ้น ห่อที่สองนะคะ เจียนไม่เป็น อุ้ย ถ้า ถ้ามีกรรไกรก็คงจะดีอะนะ มีดก็แบบว่าคมมากนะคะ บ้านนี้ เอาละ ได้ละ <laughs> ได้ละ ได้ละ เดี๋ยวรู้กันนะจ๊ะ จริงๆเจียนด้านเดียวก็ได้เนาะ เรา เราแค่ต้องการเจียนให้มันแบบ ใบตองมันสั้นลงเท่านั้นเอง ใบตองยาว เนี่ยมีดมัน โอ๊ย <laughs> กุลสตรีก็เป็นอย่างนี้แหละนะ กุลสตรี ทำไม่เป็นนะคะ ตุ๊ด อ่ะ เราจะห่อแล้วนะคะ เอาอีกแล้วนะ มือยื่นมาอีกแล้วนะ <laughs> ขอตักหน่อย โอ้ยยังได้อีกห่อหนึ่งค่ะ
ทองเดี๋ยวแม่ไปเอาใบยอมาใส่ตรงนี้จะกินใบยอ
อ่าได้ได้ อ่ะ
เอาห่อ
สูตรพิเศษจะไปเด็ดใบยอมาใส่อีกนะ อ่ะ ทำไปเถอะ ทำกินเอง
กินกิน
จะใส่อะไรก็กินได้ทั้งนั้นอ่ะ กินเองอ่ะ มาลุ้นห่อที่สองค่ะ ห่อแรกผ่านไปไม่ได้เรื่องเลยนะคะ <laughs> มาห่อที่สองก็อุ้ยใส่เยอะหน่อย อีกห่อหนึ่งคุณแม่จะใส่ใบยอ อันนี้ใส่แต่ใบมังลักนะคะ เป็นหมกหน่อไม้ จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่ไม่ใส่ปลาร้า ใส่ไตปลานะ อ่ะ จะห่อแล้วนะ ห่อที่สองมาลุ้นกัน ดูท่าจับก็รู้ว่าทำไม่เป็นนะคะ ห่อที่สอง ฮึบ ฮึบ มุมเนี้ยสวยอยู่แล้ว <laughs> แต่มุมนี้สิ มุมนี้สิ ทำไม่เป็นนะคะ เขย่าให้ลงมาก่อน อือ ห่อนี้จะต้องสวยแน่ๆ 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 เฮ้ย เป็นไงบ้างอะ มันทำไมอุกปุก อุกปุกยังไงก็ไม่รู้เนาะ เอาเหอะ กินได้เหมือนกันนั่นแหละเนาะ ทำเองกินเองไม่ได้ไปอวดใครซะหน่อยใช่ไหมคะ ครั้งหน้าต้องห่อสวยกว่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ดีเจกำไลพาเบิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปนึ่งค่ะ นี่ สองห่อ <laughs> ได้สองห่อฝีมือตัวเองน่าเกลียดมากเลยค่ะ โชว์ความน่าเกลียดนะคะ แต่ว่าข้างในอร่อยมากค่ะ